สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทาง ชนเด่นล่าง 2 สูตรนะครับ เด่นล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว 2 สูตรนะครับกำลัง อยู่ในระยะหวังผลนะครับ ชน 15 งวดรวดยังไม่หลุดนะครับ ก็มาลุ้นกันในงวดนี้ ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณ ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ย้อนหลังไป เริ่มงวดที่ 1 เลยนะครับ งวดที่ 1 จับคู่กันงวดแรกนะครับ ทั้ง2สูตรไม่ชนกันนะครับ สูตรที่ 1 ได้ 69 สูตรที่ 2 ได้ 70 จับคู่กันมา 79 นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดที่ 2 ชนกันทั้ง2สูตร 81 นะครับ สูตรที่ 1 ก็ได้ 81 สูตรที่ 2 ก็ได้ 81 เลขที่ออก 17 นะครับ ก็เข้าที่เลข 1 นะครับ ต่อมางวดที่ 3 นะครับ สูตรที่ 1 ได้ 36 สูตรที่ 2 ได้ 69 ชนกันที่เลข 6 นะครับ เลขที่ออก 60 นะครับ ต่อมางวดที่ 4 นะครับ สูตรที่ 1 ได้ 14 สูตรที่ 2 ได้ 47 ชนกันที่เลข 4 ออก 42 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 81 สูตรที่ 2 ได้ 03 งวดนี้ไม่ชนกันนะครับ ก็จับคู่กันมา 31 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 ได้ 58 สูตรที่ 2 ได้ 69 งวดนี้ก็ไม่ชนกันนะครับ จับคู่กันออก 89 นะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 ได้ 81 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 25 งวดนี้ก็ไม่ชนกันนะครับ เป็นงวดที่ 7 จับคู่กันมาออก 21 นะครับ งวดต่อมาเป็นงวดที่8นะครับ สูตรที่1ได้14สูตรที่2คำนวณได้47ชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับเลขที่ออก46นะครับ งวดต่อมาเป็นงวดที่9นะครับคำนวณได้เลขตัวเดียวกันทั้ง2สูตรนะครับ58เลขที่ออก28นะครับ งวดต่อมางวดที่10สูตรที่1คำนวณได้69สูตรที่2คำนวณได้47งวดนี้ไม่ชนกันนะครับก็จับคู่กันมา94นะครับ งวดต่อมาสูตร ที่1ได้47สูตรที่2ได้03งวดนี้เขาไม่ชนกันนะครับก็จับคู่กันออก37นะครับ งวดที่12นะครับสูตรที่1คำนวณได้58สูตรที่2คำนวณได้92งวดนี้ไม่ชนกันนะครับก็จับคู่กันมา ออก59นะครับ งวดที่13นะครับสูตรที่1ได้70สูตรที่2ได้03ชนเลข0ตัวเดียวนะครับงวดนี้ออกเบิ้ล00นะครับ มาดูงวดต่อมาเป็นงวดที่14นะครับสูตรที่1ได้3กับ6สูตรที่2ได้2กับ5งวดที่14ก็ไม่ชนกันนะครับก็จับคู่กันมา32นะครับ หนูงวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่15สูตรที่1คำนวณได้36ตัวเดิมนะครับสูตรที่2คำนวณได้58เลขไม่ชนกันนะครับก็จับคู่กันมาออก38นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ต่อไปมาดูงวดวันที่1ธันวาคม2567ที่จะถึงนี้นะครับ สูตรที่1คำนวณได้69นะครับ จะเป็นงวดที่24ของสูตรนี้นะครับวิธีการคำนวณ ทำหลักแสน1ครั้งบวกหลักหมื่น1ครั้ง บวก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10 3ตัวครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 3ครั้ง บวก8คงที่นะครับ สูตรนี้ x บวก3นะครับ 2บวก2ได้4 8บวก8ได้16 5 3ก็เป็น15นะครับ1บวก8ได้9 9บวก4ได้3 3บวก6ได้9 9บวก3ได้2 2บวก2ได้4 4บวก9ได้3 3บวก5ได้8 8บวก8ก็เป็น16ได้6นะครับ6บวก3ได้9นะครับ สูตรนี้จะเดินต่อเป็นงวดที่24หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ สูตรที่1ก็ได้6กับ9นะครับ มาดูสูตรที่2นะครับ สำหรับสูตรที่2งวดนี้จะเป็นงวดที่16ของสูตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ กำลังเดินอยู่ในระยะ หวังผลเลยทีเดียวนะครับ สูตรนี้ วิธีการคำนวณนะครับนำหลัก10บน1ครั้งบวกหลัก10ล่าง1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวครั้งที่3 3ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวครั้งที่4 1ครั้งบวก1คงที่นะครับ8 3เป็น24นะครับ2บวก3ได้5 5บวก6ได้1 1บวก9ได้0 4บวก4ได้8 8บวก1คงที่ได้9นะครับตัวแรก ได้เลขบวก3ก็เป็นเลข2นะครับ สูตรที่2ได้9กับ2นะครับ งวดนี้ จะเป็นงวดที่16นะครับชนกันตัวเดียวที่เลข9เด่นล่างนะครับ จะมาหรือไม่มาก็ต้องไปลุ้นในวันที่1ธันวาคม2567ที่จะถึงนี้นะครับ ชอบเลข9ก็ จัดว่าดังมากทีเดียวนะครับเลข9ก็ระวังไว้นิดนึงอาจจะกลับหัวเป็นเลข6นะครับ9กับ6ก็เหมือนตัวเดียวกัน แต่ก็จะไปชนกับสูตรหลัก10แอดที่ชนแล้วฟันไว้ที่เลข9นะครับ ชอบ9ในตำแหน่งหลัก10ครับงวดนี้ ก็ฝากไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับของ2สูตรนี้นะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็นำไปจัดขัดใจก็ดูผ่านๆไปนะครับ หรือไม่ต้องดูเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบ เน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แต่จะย่อลงให้แคปไว้นะครับ เผื่อ FC มีสูตรเด็ดๆไว้เทียบ ไว้จับคู่กันนะครับ ถ้าไม่ชนกันก็นำมาจับคู่กันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้นะครับ สวัสดีครับ